โอ้โห นี่อยู่ไสเด้อบ่โบมันคืออีหยังนี่
ตอนนี้เขาจะไปแถวๆเขื่อนขุนด่านปราการชลพี่น้อง
ป้าคือคุณดานนี่อยู่ไสนี่ บอกคือคุณดานอยู่ไสบ่โบ
ตอนนี้ที่ว่าเขาอยู่เส้นทางที่จะไป พี่น้องอยู่ในเขตพื้นที่ของ จังหวัดนครนายกพี่น้องเอ๋ย
ป้าตัวบ่โบย
เบิ่งถนนหนทางเบาไกล
สุดยอดความงามนี่บ่โบย แนมข้างหน้าแม่เป็นภูเขาสูงสูงบ่โบยเหมือนที่เขาออกไปยังก็ต่างจังหวัดที่ว่าไป ทางภาคเหนือเนาะ
นี่คือเส้นทางขึ้นภูเขาเลยเบาไกลเอ๋ย
เอ้าทุกคนในยุคนี่ก็มีเนาะภูเขาเนาะ
มีแล้วอาจจะเป็นอุทยานเนี่ยอุทยานติดกับ
อ๋อ
เขาใหญ่นะเบาไกล นี่คือเส้นทาง
คล้ายๆ คล้ายๆที่เขาไปกับเหนือเนาะ ไปเส้นอีสานเหนือ
มันแบบว่าหนทางอ่ะแต่หม่องแต่ละจุดนะเบาไกลนะมันดีเบิดสุแจสุหม่องเด้หน
แมนแมนแมน
ทางเมืองไทย
ยังเขาออกจาก กรุงเทพมาสิ หนทางบอกเลยนะได้คุณภาพทุกเส้นทาง
เป็นเส้นทางยังก่อนเส้นทางดำบ่
เส้นทางดำบ้านบ่ไกลเอิ้นทางดำ
ทางดำบ่ <laughs> นี่แหละคือเส้นทางที่บ่าวโบจะพาบ่าวไก่
แมนแมนทางดำ
แหล่งท่องเที่ยวนะของ เมืองธรรมชาติสวยงามพี่น้อง
อ่า มื้อนี้บ่โบสิพาไปไสมื้อนี้
ลำธารบ่าวไก่ลำธาร ลำธารนะลำธารน้ำเย็นๆนะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นแม่น้ำที่ไหลจากภูเขา นะฮะเป็นเส้นทางที่แถวๆนี้มี ลำธารที่ หลายๆคนมาเที่ยวนะเพราะว่าจะเป็นน้ำตกนางรองนะฮะน้ำตกสาริกานะฮะ
อื
แล้วก็น้ำวังตะไคร้เนาะแล้วก็วังตะไคร้แล้วก็หลายๆพื้นที่
ม แต่คุณดานอีกแม่นบ่คุณดานนี่คือหยัง
แล้วก็เป็นเขื่อนขุนด่านปราการชลนะเป็นเขื่อนที่ใหญ่สูงนะ อาจจะเป็นอันดับ2ของประเทศไทยก็ได้มั้งเพราะว่า
ว้าว
เขื่อนที่สูงที่สุดน่าจะเป็นเขื่อนภูมิพลนะ
โอ้
ถ้าบาวจำมาพิดนะ
นี่บ่ไกลชอบใช่ไหมบ่ไกลนี่
95 เมตรนะในเขื่อนขุนด่าน
สอบเห็นภูเขาป่าไม้สอบเห็นภูเขาเหมือนแบบยังอุดมสมบูรณ์อยู่ในประเทศไทยเนาะ
อุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่าไม้นะบ่าวไก่
แมนแมน
ภูเขาหรือภูเฮาแหละบ่าวไก่
เออภูเขาหรือภูเขา
ภูเขาดิ
เอ้าเหมือนภูเขาดิ
ภูเขามันภูเขาภูเขา
ภูเขาเออภูเขากับภูเขาเอ้า
ภูเขาเอา
ถึงแล้วบ่
ถึงแล้ว
โอเค
ไป พี่น้องเอ๋ยเบิ่งที่ไหนพี่น้องประชาชนอยู่กันอย่างหนาแน่นเลยพี่น้องคือว่า
แม่นโอ้ ย
เขามาในภูเขาดิยังมีผู้คนอยู่อย่างหนาแน่นเลยทีเดียว นี่คือภาพบรรยากาศหนึ่งที่บาโบเองนะฮะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากตอนทุกทานเส้นทางที่เข้าไปแหล่งท่องเที่ยวของเมืองไทยพี่น้องเอ๋ยนี่คือเส้นทางอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดนครนายกตำบลสาริกาพี่น้อง
มีความยินดีเนาะมื้อนี้เนาะวันอาทิตย์เนาะ
วันอาทิตย์เป็นวันหยุดพี่น้องเอ๋ย
วันอาทิตย์เป็นวันหยุดมื้อนี้เฮาก็ถือโอกาส บ่โบนมาเฮ็ดงานแถวนี้พอดีเนาะ
บาทขอเสียงในพี่น้องคนข้างหลังมือผ้าขอบคูรัวเบาไก่มา
จุกร ขอเสียงคนดังๆแหน่
สบายดี
สบายดีสบายดี คนดังๆนี่ พี่ มาเอามาจากชีวิตมื้อนี้
วันนี้ก็มากัน6ชีวิตพี่น้องเอ๋ย
หกชีวิตเนาะมื้อนี้เนาะมื้อนี้ก็
บ่เคยเห็นว่าภูเขา
ถือโอกาสให้พาลูกหลานหรือว่าพาลูกบ่ไกลทั้งฝั่งลาว มารับชมหรือว่ามาเบิ่ง
มาเบิ่งแหล่งท่องเที่ยวของเมืองไทย
แม่น
บ่ไกลเฮ็ดแต่เวียกบ่ไกลเฮ็ดแต่งานมื้อนี้ได้มีโอกาสพาครอบครัวมาอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเปิดโลกอีกแบบนึงหลังจากที่ไปตัดแว่นมาแล้วพี่น้องผิดหวังเนาะพี่น้องเนาะ
ผิดหวังตัดบ่ได้
ต้องไปหาหมอซะก่อนนายไปปรึกษาหมอซะก่อน
แม่น มื้อนี้ก็มากับเพื่อนคนหนึงมากับว่าอยู่กับพ่อมื้อนี้เด้อ
มากับผู้อุปถัมภ์อีกคนหนึ่งพี่น้องเอ๋ย
แม่น <laughs>
เดี๋ยวจะไปเปิดตัวตรง สถานที่หมดแล้ว
มอง สถานที่เนาะ
ด้านซ้ายจะไปวังตะไคร้พี่น้องตรงไปน้ำตกนางรอง
โอ้ ไผสิปักตะไคร้อยู่นี่หน้าฝนตกไผสิปัก เฮ้
วังตะไคร้อุทยานวังตะไคร้
ว้าว
ถนนดีเข้าถึงแหล่งท่องเที่ยวได้บ่ไกล
แมนแมนแมน นี่แหละถนนดีหนทางดี นักท่องเที่ยวจากนักต่างประเทศ เข้าถึงจุดเลยนะถึงจุดหม่องท่องเที่ยวโลด
หนทางดีก็อยากมา
หนทางดีไปไผก็อยากผ่าน
เดี๋ยวบาบุจะเลี้ยวขวาแบงนาพี่น้องไปทางเขื่อนขุนด่านปราการชลเนาะพี่น้องเนาะตรงไปเป็นน้ำตกนางรองปั๊บ
ว้าวนี่นะเป็นภาพที่บรรยากาศที่สวยงาม
ถนนดีเด้อหลายพี่น้องเอ๋ย
โอ้โหพี่น้องเอ้ย
เป็นถนนหมายเลข 3049แล้วพี่น้องเด้อถนนเส้นนี้เอ๊ะ
โอ้ จะเป็นน้ำ ตรงไปจะเป็นน้ำตกนางรอง
น้ำตกนางรองเอ๊ะถนนเส้นนี้มันจะข้ามเขื่อนไปโคราชได้บ่พี่น้องเนาะ
3049
เนี่ย
ขอดโคราชพุ่นสิ
อาจจะไปอุทยานเขาใหญ่เด้อบ่แน่ใจท่านผู้ชมท่านใดฮู้ก็ถือว่าคอมเมนต์มาบอกบาบุแน่พี่น้องบาบุก็ถือว่า ยังบ่ทันเคยมาพี่น้องนี่เบิ่งเอาที่ไรพี่น้องป๊าดหนทางดีขนาดเลย
ป้า ตัว เราไปต่อเลยพี่น้องเอ้ยเราไป
หนทางดีเด้อหลาย ป๊าดเส้นทางขึ้นเขาเมืองไทยบ่ไกล
แมนขึ้นเขาวะนี่
โอ้ตอนนี้อยู่ทางหลวงชนบทหมายเลข4016พี่น้องทางจะไปเขื่อนขุนด่านปราการชล
ว้าวพี่น้องเอ้ย
ป๊าดถนนหนทางดีเหลือหลายบ่ไกล
นี่เพิ่น มีแต้มชี้ไว้เนาะกันถนนลื่นอีกไหม
อาจจะเป็น
ยามฝนตกเนาะ
เส้นทางของรถจักรยานบ่ไกล
อ๋อ
แต่รถจักรยานคือมอเตอร์รถจอด
นึกว่าให้มันจอดเนาะ
เป็นเส้นทางรถจักรยานนะบ่แน่ใจดอก
บ่ ว้าว
ป๊าด
นี่คือว่าออกเขตชนบทเลยนี่
เส้นทางธรรมชาติเลยพี่น้องเอ๋ย
ยังมีภูเขาป่าใหม่ด้วยว่า ป่ายังมีป่าข้างทางเลยพี่น้อง
บาบุจะทำการเลี้ยวขวาเด้อพี่น้อง
ทั้งสองข้างทางมันจะมีของฝากด้วยพี่น้องเด้อพี่น้องเอ้ย
นี่คือเขื่อนขุนด่านปราการชลพี่น้อง้
โอ
ไปจะได้บ่ไกล
สุดยอดแต่ว่า
ฮะ
คือใหญ่แท้
ยังคือใหญ่
นี่นะประเทศยังแพงบ่นี่
นี่คือเขื่อนนะพี่น้องเป็นเขื่อนน้ำเนาะบาโบเองก็บ่มีข้อมูลหรอกเป็นเขื่อนที่สูงนะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็บ่ได้สูงที่สุดเด้เขื่อนที่สูงที่สุดก็คือเขื่อนภูมิพลเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เขื่อนเนี่ยก็ถือว่าเขื่อนขุนด่านปราการชลนี่ก็น่าจะ95เมตรนะพี่น้องนะบ่ถึง 100เมตร
โอ้โหอันนี้ยังบ่สูงอยู่บ่นี่
ยังบ่สูงว่าไกล
ปาดตัวพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
เบิ่งภาพบรรยากาศโดด
สุดยอดอลังการงานสร้างนี่พี่น้องเอ้ยครั้งแรกที่บ่ไกลสิได้มาเห็นเนาะพี่น้องเนาะ
อันนี้ทางขึ้นเขื่อนบ่าวไกลด้านซ้ายมือจะเป็นวิวที่สวยงามเด้ ฝั่งนี้จะเป็น ด้านล่างของวิวเขื่อน อันนี้จะเป็นวิวด้านล่างว่าของเขื่อนบ่ไกล
ว้าว จะบอกยอมเราด้วยเนาะ แถวเขื่อนนี่เฮ็ดถนนดีดี สำกับ
เป็นเขื่อนที่สวยงามเลย
แม่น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  แต่ว่าถนนทางก็ดีนะพี่น้องแถวนี้
นี่น้ำที่ไหลลงไปบ่ไกลเห็นบ่
ที่มองเขาไปลินนั่นบ่
แม่นแม่นบ่ไกลลองถ่ายดูนะ
ว้า วพี่น้องเอ้ย
นี่คือน้ำที่ไหลลงไป
นี่ไปลิน ว้าวปะตะมวนนี่มองนี่พี่น้องเอ้ย
เนี่ยบอกเข้ามายางดิ
เออ ว้าวนี่เขื่อนขุนด่านนี่ก็ ประการชลเหรอ
ประกัน
เขื่อนขุนด่านปราการชล
ว้าวพี่น้องเอ้ย
เบิ่งถนนนี่บ่ไกลเบิ่งถนนฝั่งนี้
นี่นะเป็นนู้นนี่ประกาศไอ้ยังก็ ปูแบบ
เป็นทาง
ทาสีแบบ
ลาดยางมะตอยแล้วก็จะมีสีเพื่อจะเป็นป้องกันรถทะลื่นไหลนะ
โอ้โหพี่น้องเอ้ย
นี่เป็นวิวที่สวยงามอีกวิวหนึ่งที่หลายคนจะมาถ่ายคลิปวิดีโอหรือว่ามาเซลฟี่นะบ่าวไก่จุดนี้นะเป็นจุดที่มีผู้คนมาเซลฟี่กัน
ว้าว บ่ไกลเห็นก็อย่าบ่ไกลอยากจกโทรศัพท์ออกมาถ่ายรูปไว้ที่ระลึกคือกันนะบ่เว้ย ครั้งหนึงในชีวิตที่เฮาได้มาเยือนเนาะได้มาเบิ่งได้มาเห็นกับหูกับตา สุดยอดอลังการงานสร้างอีหลีบ่เว้ย
ปาด
ถ้ามันปล่อยน้ำลงมาทางนั้นเนาะพี่น้องเอ้ยคือสิงามงามเนาะ นี่ ทางประตูน้ำมัน
ปาดสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยสุดยอดบ่าวไก่สุดยอดบ่
ทาย เพื่อนในเรื่องจังหวัด
ว้าวพี่น้องเอ้ย สุดยอดอลังการงานสร้างพี่น้องเอ้ย
สุดยอดปานใดสุดยอดปานใด ฮะ เดี๋ยวบ่าวสิไปวนเบิ่งภาพบรรยากาศอีกจักหน่อยก่อนพี่น้อง แม่นบ่ล่ะนี่
จอดถ่ายรูปเลยเห็นมากันนะ
นี่ เป็นภาพบรรยากาศโดยรอบๆข้างพี่น้องจักบ่าวบ่วนผิดหรือวนถึกพี่น้องเอ้ยจักวนถึกหรือวนผิดพี่น้องโอ
บ่แม่น้วันเวทเนาะบ่ แม่นเนาะ
ฮะ
เราต้องไปกลับรถอยู่พู้นออกมา
เดี๋ยวบาโบจะไปกลับรถซะก่อนพี่น้องเอ้ยอาจจะมาบ่ถึกทางหรือว่าจังไดก็แล้วแต่
ว้าวพี่น้องนี่มุมนี่พี่น้องเอ้ย โอ้สุดยอดอลังการงานสร้างนี่พี่น้อง
พ่อโดดเด่นอยู่ข้างบน
ฟังนี่ฟังนี่พี่น้อง ป้าจะมีรถแล่นอยู่ด้านบนเลยพี่น้องเอ้ยเป็น
บอกเขาก็จะขี่รถมากไกล
เอาไม่รถอีกบ่ข้างบนฮะ
มีบ่ว่าเขาจะขึ้นไปชมวิวด้านบนได้ดิ
มองเขาหายเช็คอินนั่นเห็นบ่นี่นะ
แม่นบ่
ว้าวสวยงามดีพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
ไกล
ว้าว
เห็นบ่จุดเขาหายเช็คอินนี่
ปาด
เขาขึ้นเขาสามารถขึ้นไปได้ที่ข้างบนฮะ
ขึ้นได้
ว้าว
ครับปิดถามลงนะ
ข้างบนก็ขึ้นไปได้ได้บ่ไกล
โอ้โห
อ่ะฝากเนี่ย
ขึ้นไปดูนะ
คำแล้วเรียกเพิ่นปิดเดี๋ยวมั้งหาโมง
เพื่อปิดให้ขึ้นเด้ มีแต่เขาสิลงมีแต่เขาสิลงมา
ก็ไปได้ขึ้นเห็นบ่ โอ้เขา
เขาบ่ถ่ายรูปเลยบ่จะฝา
ถ่ายเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปเซลฟี่กันสักหน่อยพี่น้องเอ๋ย มาหอดมาถึงแล้วต้องไปแวะถ่ายรูปเซลฟี่กันจักหน่อยพี่น้องเอ๋ย
เก็บภาพบรรยากาศเนาะที่เป็นที่ระลึก
เก็บภาพบรรยากาศเป็นทีระทึกเป็นที่ระลึกพี่น้องเอ๋ยความประทับใจครั้งหนึ่งเลยมาแล้วเลยมาเห็นแล้ว
เราต้องเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกดิ
เขื่อนขุนด่านปราการชลนั่นแหละพี่น้องเอ๋ยนี่แหละคือภาพบรรยากาศที่สวยงามอีดีอ๋อหรอ เอาบ่าวไก่ลงไปถ่ายรูปกันจักหน่อย
แมน
ถ้ามันปล่อยน้ำลงมาเนี่ยก็สิแห้งแบบตะพื้ตะพื้เลย
ว้านี่นะถ้าปล่อยดาวลงมานะประตูน้ำสี่ประตูนี่ไหมเฮ้ยตุ่ม ตุ่มตุ่มเป็นแบบภาพแบบ โอ้โห
สุดยอดเลยแหละ
สุดยอดเลยนะพี่น้องเอ้ย เอา
เอาลงไปเซลฟี่กันจักหน่อย
ส้มภาพบรรยากาศข้างล่างกันนะโบเนาะ
ไป
ไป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 
มาโอเค
ไปไป
FC เขาเบิร์ดหรือบ่ล่ะ
เอาล่ะพี่น้องมาฮอแล้วตอนนี้เขื่อนขุนด่านปราการชลบ่าวไก่
โอ้โหพี่น้องเอ้ย
<laughs>
บนยอมแล้วว่ะ ครั้งแรกของชีวิตที่ได้มาเห็นนี่ดีพี่น้องเอ้ย
เสียงอยู่ใส่เสียง
เสียงอยู่กับไม้ไทยอยู่นะเสียงอะ
<laughs> วันนี้บ่าวไก่ก็ถือว่าเสียงไป
เสียงบ่มีเสียงบ่มี
เจ้าเห็นบ่บ่าวไก่
แมนพี่น้องเอ้ย
นี่คือเขื่อนขุนด่านปราการชลนะด้านบนจะเป็นวิวที่สวยงามในบ่าวไก่แต่ก็ที่มีน้ำเป็นอ่างใหญ่เลยบ่าวบ่แน่ใจว่า
โอ้โห โอ้ เพิ่นเปิดให้เฮาเบิ่งจักโมงฮะจักโมงนี่
บ่แน่ใจว่าผมเคยมาอยู่ช่วงเช้านะอาจจะปิดหาโมงแลงอ่ะบ่แน่ใจนะ
โอ
อันนี้คือจะว่าเป็นเขื่อนน้ำที่สูงเลยบ่าวไก่นี่คือความสูงอาจประมาณ95เมตรเด้
้ โอ้โห อันนี้เพิ่นเฮ็ดอิหยังเกาะกั้นน้ำไว้แม่นบ่นี่
อาจจะเป็นการนำไปปล่อยเขื่อนลงมาตรงนี้อาจจะเป็นมาปล่อยเขื่อนเหตุผลิตไฟฟ้า
อ
หรือว่าอาจจะเป็นเขื่อนที่ปล่อยเหตุการเกษตรของ
ื ม
ชาวบ้านที่เฮ็ดนาอยู่แถวนี้
โอ้โห
ชุ่มฉ่ำที่บ่าวไก่ถือว่าเป็นเมืองที่ธรรมศาสตร์สวยงามปลอดมลพิษจังหวัดนครนายก
สุดยอดดิบ่เว้ย
ไปเลยบ่าวไก่ไปชมภาพบรรยากาศความสวยงามเลยไปเลยตามไปเลยครับ
โอ้โห
เป็นภาพบรรยากาศอีกมุมมองหนึ่งตรงนั้นบ่าวไก่ภูเขา
โอ้โห
งามไปรีบพี่น้องเลย
เป็นภาพที่ว่าเป็น
นะ
ที่ระทึกใจอีกที่หนึ่งอีก
เป็นที่ระทึกใจอีกทีหนึ่ง
แม่พี่น้องเอ้ย
มากับไผแน่มื้อนี้มาทีมงานเฮาตอนนี้ ทีมงานเฮาพุ่นน่ะ
พู
บ่าวไก่
น
ลูกสาวเจ้าเป็นจังไดคือจังขี้อายแท้
ลูกสาวก็เขิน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 อายอาย
ฮะ ท่านคืนอาย
แมน
น้องน้ำบ๊ายบายเป็นยังไงบ้างน้ำ
น้องน้ำไปไหนบ๊ายบายนะบ๊ายบายนะ
สาวน้อย แม่สบายดีแม่ ทีมงานวันนี้พาทีมงานครอบครัวบ่าวไก่มา พักผ่อนยาม
แล้วมัน หยุดเนาะวันอาทิตย์
วันหยุด เจ้าเห็นจะเคยมาจากเถื่อตรงนี้
ใกล้กัน บ่จักอยู่หม่องใดบ่จักซ้ำนี่
บ่เคยมา จะลองเห็นจะลองเลี้ยวไปจะสัมผัสได้ถึงหยัง
ความยิ่งใหญ่อลังการแล้วก็ โอ้โหมันสร้างอะไรจะได้วะ สร้างกั้นน้ำไว้นี่นะ
บ่าวไก่คิดว่าด้านหน้าเขานี่เป็นเขื่อน
โอ้โห
เลี้ยวทะลุไปบ่าวไก่คิดว่าเป็นอีหยัง
เป็นน่าจะเป็นน้ำ
เป็นน้ำ
แม่นบ่
เป็นน้ำที่เพิ่นจะปล่อย
ถ้าเขื่อนนี่ บ่เคยเข้าใจก็อาจจะเป็นน้ำ อู้มันจะ คาดคิดว่าถ้ามันพังมานี่ว่าจะได้นี่ โอ้โห
นี่เป็นออกแบบอย่างแข็งแรงในบ่าวไก่สุดยอดเลย
แม่นบ่ ว้าว
ป๊าดมา หมอดมาถึงแล้ววะที่นี่พวนจับโทรศัพท์แล้ว
น้ำผล
สัมพันธ์นี้ก็ถือว่าบ่าวบุพาบ่าวไก่มาเห็นเด้อบ่าวไก่เอ้ยไก่บ่อยู่บ่ไกลจากกรุงเทพเด้
โอ้โห อยู่อะไรอยู่ไสก็
อยู่จังหวัดนครนายก
นครนายก
น่าจะเป็นตำบลสาลิกานะบ่าวไก่
ก็บ่ได้ไกลจากกรุงเทพประมาณเกือบ100
ตำบลสาลิกา
กิโลเนาะ
กับลอยก็เดินทางกับบ่าวไก่
โอ้แต่ว่าผู้คน
อ๋อ
มาเที่ยวหลายได้อยู่
ผู้คนเที่ยวหลายบ่าวไก่
เป็นยังคือเพิ่นมักมาเที่ยวอยู่นี่เนาะ
มันมองเห็นความอลังการนี่แต่เขื่อนบ่าวไก่เห็นจุดนี้อาจจะเป็นจุดที่หลายๆคนมาเซลฟี่ตัวนั้นเป็นเขื่อนที่ผลิตไฟฟ้าเลยบ่าวไก่เป็นโรงไฟฟ้าพลังน้ำเขื่อนขุนด่านปราการชลนะ
โอ โอ้อันนี้ถ้าน้ำมันสิล้นเขื่อนเพิ่นก็ปล่อยลงมาบ่นี่
จุดปล่อย เพิ่นอาจจะมีการปล่อยแหละมีพิธีการของเพิ่นเพิ่นจะแบบว่าคำนวณน้ำจะใส่ฤดูแล้งฤดูฝนจังใดจังซี่นะอ๋อเห็นความอลังการแล้วบ่ไก่
สุดยอดดิดอ
โอ้ยตื่นเต้นเป็นมาหัวใจเลย
โอ้ สุดยอดดิเงือดงอเงือดงอ
สุดยอด เงาะ
เงือดแห้ง
เสียงอยู่ใส่เสียง
เสียงอยู่กับไปไทย
<laughs> พี่น้องเอ้ยตอนนี้ถือว่าผู้คนก็มาหลายหลายเด้จุดนี้ก็เป็นจุดช่วงค่ำเลยอาจจะเป็นจุดสุดท้ายในการมาเซลฟี่เนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่ไปลินน้ำตกนะน้ำตกของเนี่ยพี่น้องน้ำตกสาลิกาน้ำตกนางรองวังตะไคร้นะและก็ลองแกงต่างๆของจุดนี้พี่น้องป๊อดช่วงวันอาทิตย์คนก็หลาย
จะ ขากลับเพื่อสิว่าถ่ายรูปนี่เนาะ
เซลฟี่ตรงนี้แหละว่าการจะมองเห็นเขื่อนขุนด่านปราการชลเป็นสัญลักษณ์เลยถ้าใครได้มาแล้วนครนายกถึงแล้ว
โอ้โห นครนายกไผล่ะ
<laughs> บอกถึง
<laughs>
เอาพี่น้องที่ว่าบาวบวกกับผ้าบาวไก่มาหอดมาถึงแล้วเดี๋ยวจะให้บาวบวกกับบาวไก่กับน้องน้ำนอกไปส่งบรรยากาศรอบๆข้างแล้วก็สิพากันกลับพี่น้องหลังจากที่เดินทางมาไปตัดแว่นแล้ว สำหรับคลิปนี้ถ้าได้ที่มักคลิปบาวโบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของบาวโบสนับสนุนบาวโบนะพี่น้องสำคัญที่สุดสนับสนุนบ่สนับสนุนยังก็แล้วแต่สนับสนุนโดยการเบิ่งโฆษณาบาวโบบ่กดข้ามโฆษณาบาวโบก็แล้วกันบาวไก่ฝากช่องบาวไก่แน่
ขอฝากช่องเลยเด้อพี่น้องเด้อบอกไก่พาถ้ำแสบนัวพี่น้องเอ้ยเป็นช่องน้องใหม่เนาะเป็นช่องน้องใหม่ก็เพิ่ง เฮ็ดมากอะยังบ่ทันได้เก่งหรือบ่ มีหยังกะแนะนำมาได้พี่น้องเอ้ยขอฝากเด้อฝากเด้อครับ
นะบาวไก่ มานี่ฝ่ายคนหนึ่งเนี่ยมานี่มานี่คนหนึ่งมานี่มานี่มานี่
น้องน้ำน้องน้ำน้องน้ำเร็ว
มานี่ ฝุ่นนะเบิ้งแสบตาอย่างไรนี่ ฝุ่นนะแสบตาแสบตาอีกเรื่องสิพาไปหาหมอสิพาไปหาหมอก่อนยังไปตัดแว่นเอา
แมน
ไปพี่น้องสบายดีสวัสดีครับ
สบายดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายไปแล้ว ไปชมบรรยากาศเลยบ่าวไก่
เนี่ย